เพลงตรงนั้นน่ะมันเหมือนเป็นภาพที่ตรงกับความปรารถนาเราด้วยอ่าเราเรียกว่าการเดินทางของมันเนี่ยใน dynamic ที่มัน run ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีความใหม่ความต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีใครแบบมานั่งคุยกับคุณได้นอกจากตัวคุณเอง
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยนะคะและเจนก็อยู่กับคุณแม็กอีกเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม็ก
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องตอนนี้เจนอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกเพลงที่คุณผู้ฟังชอบฟังในช่วงนี้มาสัก หนึ่งถึงสอง เพลงละกันเพราะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเพลงแล้วก็หาคำตอบของการฟังเพลงของเราไปด้วยกันค่ะอย่างเจนตอนนี้ก็นึกได้หนึ่งเพลงแหละในใจก็เลยจะมาถามคุณแม็กว่าเฮ้ยเวลาที่เราฟังเพลงที่มันตรงกับเรื่องราวของตัวเองอ่ะมันจะรู้สึกดีมีความสุขเป็นพิเศษถึงแม้ว่าเพลงนั้นมันจะเป็นเพลงเศร้าอะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเพลงมันส่งผลต่อความรู้สึกของเราอย่างไงบ้างคะ
อืม อ่า ผมว่าจริงๆก็ส่งผลพอสมควรแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกับทุกๆคนแสดงว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากเพลงเนี่ยจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันมีความน่าสนใจอยู่ในนั้นอย่างคราวที่แล้วเราพูดถึงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเนาะคุณผู้ฟังคนไหนรู้สึกแบบทัชในหัวข้อเมื่อกี้หรือในเพลงเมื่อกี้ก่อนจะฟัง
อืม
อี พี เนี่ยผมมีทริคแนะนำอันนี้ผมไปลองคิดเองก่อนเราจะมาอัดเราลองกลับไปเปิดเทป อี พี ที่แล้วลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะแล้วคุณก็เปิดแท็บ YouTube ขึ้นมาอีกอันนึงแล้วเปิดเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมแล้วไปคลิกขวากดคำว่าวนซ้ำแต่หรี่หรี่เสียงของลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเพลงของคุณอิงอ่ะให้เบาลงแล้วคุณลองค่อยๆฟัง episode ที่แล้วกับเพลงพร้อมกันหรือคุณจะลองเปิดเพลงที่คุณชอบอ่ะพร้อมกับ อี พี นี้สดๆเลย
อือ หือ
real time เลยที่ทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะเห็นเลยว่าเพลงอ่ะกำลังสื่อสารอะไรกับคุณอยู่อย่างที่เราได้แบบเกริ่นมาในช่วงแรกๆแล้วนะว่าแน่นอนแหละว่าเพลงมันมีความเป็นแฟนตาซีกึ่งความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากจินตนาการจากประสบการณ์และมันถูกเรียบเรียงใหม่เป็นผลงานชิ้นใหม่อ่าเป็นผลงานทางศิลปะมันมีรูปธรรมบางอย่างที่เราพอจะจับต้องได้แต่เรื่องราวของมันก็อาจจะไม่ได้จริงขนาดนั้นหรือต่อให้จริงก็จะจริงในฐานะของคนคนหนึ่งไม่ได้จริงกับทุกๆคนเพราะฉะนั้นเพลงมันจะมีมวลอะไรบางอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันจะแตกต่างจากหนังอย่างหนังซีรีส์เนี่ยมันจะมีมวลที่มีความใหม่และเป็นความต่อเนื่องอ่าเราเรียกว่าการเดินทางของมันเนี่ยใน dynamic ที่มัน run ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีความใหม่ความต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเว้นเสียแต่ว่า คุณจะไปเจอหนังที่แบบชอบยืดอะตัดต่อภาพซ้ำๆ
อือฮึ
วนกลับมาอะไรอย่างนี้ เชื่อว่าถ้าใครดูวันพีซจะเข้าใจความรู้สึกนี้ จะชอบเอาฉากเก่าๆเข้ามาคั่นเยอะในการอธิบาย แต่เพลงเนี่ยคุณจะรู้จักเพลงนี้ชัดมาก และ dynamic จะเหมือนทุกครั้งอะที่ฟังจะเหมือนเดิม เพราะเพลงก็ร้องแบบเดิม คงไม่มีการเปิดเพลงซ้ำแล้วบิดประโยคทิ้งเนาะไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความโดดเด่นของเพลงเลยคือมวลในการสื่อสารของมันจะเป็นมวลที่มีการรับรู้ที่ชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่งผมกับคุณเจนเวลาฟังเพลงหนึ่งเพลงอ่ะอาจจะรับรู้ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้น มีไหมเวลาเราเหมือนแบบฟังประกวดร้องเพลงอ่ะแล้วมีคนคนนึงบอกว่าคนเนี้ยร้องโคตรโดนใจเลย แต่เราอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้น
อือฮึ
หรือเรารู้สึกโดนใจกับคนนี้แต่คนนี้ไม่ได้รู้สึกด้วย เพราะว่าเนี่ยการรับรู้มวลสารของเพลงอ่ะหรือมวลทางอารมณ์อ่ะของคนเราอ่ะมันจะมีความแตกต่างกัน ทีนี้เรามาถอดตรงนี้ก่อนนะครับว่าทำไมมันถึงแตกต่าง เหตุผลที่ง่ายที่สุดเลยก็คือว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึกประสบการณ์ของเรา และความเชื่อของเราแตกต่างกันนั่นเอง
อือฮึ
นั่นหมายถึงเวลาเราฟังเพลงหนึ่งเพลง มันจะมีการตีความด้วยตัวเราเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว อย่างสมมติเพลงที่ผมชอบมากๆ คุณเจนอาจจะตีความแตกต่างจากผมแหละซึ่งมันเป็นกลไกอัตโนมัติเลย
อือฮึ
โดยเฉพาะการฟังเพลงเพลงนี้ครั้งแรก แล้วพอเรามารับมวลสารนั้น ก็จะมีการรับรู้มวลสารนั้นที่แตกต่างกัน
ค่ะ
พอมีการรับรู้แตกต่างกันปุ๊บ ความเข้าใจต่อมวลสารนั้นก็จะแตกต่างกันอีก แต่มันจะเห็นได้เลยว่ามันมีกระบวนการบางอย่างที่มีการรับรู้แล้วก็ตีความเพื่อสร้างความเข้าใจในกับเพลงนั้นมากกว่า พอในจุดแรกที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนเนาะที่มันจะรู้สึกมีความสุข รู้สึก happy รู้สึกฮิวใจของตัวเองได้ เช่นบางคนฟังลบไม่ได้ช่วยให้ลืมในช่วงที่เลิกกับแฟนเนี่ยมีความสุขก็มี
อือฮึ
ไปฟังดีใจด้วยนะมีความสุขก็มีรักแรกนนทนนท์
ใช
ถ้าเราได้เจอกันอีก
่
ถ้าเธอรักฉันจริง ช่วงหนึ่งฮิตมากเลย วันเกิดฉันปีนี้ของ Three Man Down เข้าวันเกิดเราแล้ว เราเลิกกับแฟน เปิด happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นพอมันผ่านจุดที่รับรู้เข้าใจตีความอย่างเงี้ย แปลว่าเรากำลังเจอการเชื่อมโยงบางอย่างแล้ว แต่จุดสำคัญที่เราจะคุยกันในครั้งนี้ก็คือว่า เฮ้ย ทำไมบางครั้งพอเราไปฟังเพลงอ่ะ มันถึงสร้างความสุขให้เราได้ นั่นก็เพราะว่าเพลงตรงนั้นอ่ะ มันเหมือนเป็นภาพที่ตรงกับความปรารถนาเราด้วย เราเลยมีความสุข ยิ่งเจาะไปที่เพลงเศร้าอ่ะ คนก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ย งั้นมันแปลกไหม เราฟังเพลงที่มันมีความโศกเศร้า มันดูเป็น negative แต่สิ่งที่เราได้ มันได้เป็นความ happy
อืมใช่เจนรู้สึกแบบนั้นประจำเลยคือฟังเพลงที่แบบมันเศร้าตรงกับความรู้สึกแต่ว่าเหมือนมันพอฟังแล้วเหมือนมันเออคล้ายๆว่าชีวิตมันก็เหมือนกับเพลงนี่แหละเนอะคล้ายๆเป็นความรู้สึกแบบจะเรียกว่าพอเหมือนเข้าใจเพลงแล้วมันเหมือนจะใช้คำว่าปลงได้ไหมแล้วก็เออก็ขนาดเพลงมันยังบอกแบบนี้เลยก็ก็ไม่เห็นจะต้องเศร้าเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกดีขึ้น
อ่า อืม เพลงเขายังแต่งมาแบบนี้เลยชีวิตเราจะเอาอะไรมากอ่า
อืม เออ เอออะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ผมบอกเพลงมันคือผลงานทางศิลปะ แม้ว่าคุณจะมองว่าเนี่ยเป็นเพลงเศร้าเพลงอกหัก แต่จริงๆมันไม่ได้ negative นะ แต่เห็นไหมการรับรู้และการตีความเรากำลังบอกว่าเพลงอะ negative อยู่ แต่ผลงานศิลปะไม่มีอะไรที่ negative ทั้งนั้น มันเป็นความสร้างสรรค์ที่อยู่ว่าตรงกับจริตเราไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นช่องว่างที่มีพื้นที่บางอย่างให้กับเรา พื้นที่นั้นก็คือพอเรารู้สึกว่าเพลงมัน connect กับเราได้เหมือนที่คุณเจนยกตัวอย่างเมื่อกี้เรามีความสุข แต่มันไม่ได้มีความสุขโดยการปลดล็อกความรู้สึกมีใครมาบอกเรา แต่เหมือนมันเป็นความสุขที่ความรู้สึกของเรามันโดนสัมผัสหรือถูกโอบอุ้มอย่างเงี้ยครับ เคสผมคนหนึ่งอ่ะช่วงที่มาเจอผมใหม่ๆ เขาจะชอบฟังเพลงถ้าเธอรักฉันจริงมากๆ มากแบบมากสุดๆ แล้ว session หนึ่งเราคุยกันเรื่องเพลงเพลงนี้ เขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยไม่ต่างอะไรจากท่อนฮุกในเพลงนี้เลย
ค่ะ
เขารู้สึกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้รักเขาอะผู้หญิงคนนี้ควรจะทิ้งเขาไป เหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่สามารถรับความเจ็บปวดที่ตัวเขาจะทอดทิ้งใครได้ แต่เขาก็ไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้ เขาเลือกที่จะคบผู้หญิงคนนี้ เพราะไม่อยากทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจ แม้ถ้าเราเรียบเรียง เขาไม่อยากทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจ เขาเลยตัดสินใจคบ พอคบมาแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุข และเขาก็รู้สึกว่าการที่ผู้หญิงบอกรักเขาอะเขาไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่พอเขาเจอเพลงเพลงนี้เขาสามารถตอบตัวเองได้ว่า ถ้าคุณรักฉันจริงๆ คุณควรจะทิ้งฉันไปเลย เพราะคุณควรรู้ว่าฉันเจ็บปวดเกินกว่าจะทอดทิ้งใครได้ถ้ารักฉันต้องมองเห็นฉันในมุมนี้
อืม
มันเหมือนกับว่าเรามีภาพที่ไม่ชัดเจนของตัวเอง หรือเราอาจจะมีปมบางอย่าง แต่เพลงเพลงนี้เข้ามาแบบสัมผัสสิ่งที่มันเป็นปม หรือสิ่งที่มันเป็นภาพข้างใน บางทีเราเองก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันสัมผัสชัดแค่ไหน แต่เหมือนแบบเฮ้ยมันโดนว่ะ แล้วมันรู้สึกโอบอุ้มไว้ได้ อย่างบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวดแล้วเคว้งๆ แต่ฟังเพลงแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนมีคนอยู่ข้างๆ เพราะเพลงมันคือการเล่าเรื่อง มันคือการเปล่งเสียงออกมา มันเหมือนมีคนพูดในสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ข้างในออกมาแทนตัวเราเรียบร้อยแล้ว เคสผมมีคนหนึ่งชอบเพลงรักแรกมาก คนเนี้ยยังจำรักแรกได้แบบฝังใจมากๆ และเขาก็มีความรู้สึกปรารถนาว่าถ้ามีโอกาสอ่ะเขาอยากจะไปสานสัมพันธ์รักแรกของเขาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่เขารู้สึกเฟลมาก และเหตุผลที่เขามาหาผมก็เพราะอันนี้แหละ เขาจะรู้สึกเคว้งทุกทีที่นึกถึงความสัมพันธ์ครั้งแรก แล้วเราก็คุยกัน จนผมถามว่าเวลารู้สึกเคว้งเคว้งที่นึกถึงเขาที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ย คุณรับมือยังไง เขาบอกว่าเขาไม่มีวิธีรับมืออะไร แต่เขาจะชอบฟังเพลงรักแรกของนนทนนท์ฟังแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนแบบเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม
อ่า และประโยคที่เขาชอบมากที่สุด เขาบอกผมว่าเขาชอบอันนี้เลย รักแรกมันลืมยาก ฉันคงลืมยาก
อืม
แม้จะนานเท่าไหร่ พอเขารู้สึกว่าเนี่ย โอ้โห โคตรใช่เขาเลยอะ รักแรกตั้งแต่ปหนึ่ง จนตอนนี้สามสิบห้าแล้ว
ว้าว
เขาบอกว่าเขาก็ยังรักอยู่
แล้วความรู้สึกที่มันมาในรูปแบบของออกมาพร้อมเพลงเนี่ยค่ะมันจริงไหมคะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกจริงๆไหมมันเป็นรูปธรรมไหมอะไรเงี้ย
ผมตอบเป็นสองรูปแบบแบบนี้ครับ อันที่หนึ่ง คืออาจจะมีทั้งจริงและกึ่งจริงกึ่งไม่จริง ที่เราแยกหมวดนี้ออกมาเพราะว่าบางทีเราอะสับขาหลอกตัวเอง อย่างที่ผมบอกนะว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นปมหรือเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ชัด จากประสบการณ์ทำงานผมอะผมค้นพบว่าถ้าเราเอาปมทางจิตใจออกมาเป็นภาพอะนึกภาพว่าเป็นเชือกที่เราไว้เล่นว่าวอะซองละห้าบาทสมัยก่อนอะแกะออกมาไม่ดีแล้วก็พันแบบยุ่งเหยิงไปหมดเลยใช่ไหมเราอาจจะคิดว่าถ้าเราแกะปมเนี้ยทุกอย่างมันจะร้อยเรียงเป็นเส้น แต่ในการทำงานจริงผมค้นพบว่าพอเราค่อยๆแกะปมนี้ออกอะมันเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ในปมนั้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นใน moment เนี้ยพอมันมีเพลงเข้ามา connect อะสิ่งที่คุณรู้สึกอะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้รู้สึกจริงๆเลยก็ได้ มันเหมือนเป็นการบิดความรู้สึกตัวเองเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อให้คุณอะไม่มาเจอความรู้สึกนี้เพราะคุณจะเจ็บปวดเช่นข้างในเราอาจจะรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมันอาจจะแบบโดนบิดมาเรื่อยๆจนมาเป็นความโกรธแต่ก็รู้สึกรับไม่ได้ที่เราจะไปโกรธเขามันก็จะบิดความรู้สึกเนี้ยออกไปเรื่อยๆซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกโทษตัวเองหรือมองว่าตัวเองเป็นคนโง่ที่ต่างว่าเรามองว่าตัวเองเป็นคนโง่และโง่ยังไงล่ะรู้จักความรักไม่ดีพอเพลงที่ทัชใจเขาก็อาจจะเป็นยิ่งรู้ยิ่งไม่เข้าใจของบอดี้สแลมแต่จะเห็นได้เลยว่าถ้าเราเดินทางย้อนกลับจากความเป็นคนโง่บิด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 กลับมาที่ความโกรธที่ยอมรับไม่ได้บิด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 กลับมาที่ปมที่ห่อหุ้มความรู้สึกไว้ลอกปมออกสิ่งที่อยู่ข้างในของคุณก็คือคุณรู้สึกผิดหวังกับตัวเองและไอ้คำว่าผิดหวังกับตัวเองเนี่ยจริงๆข้างในมันก็มี story ที่เป็นความรู้สึกที่เราต้องไป explore กันอีกทีนึงจะเห็นได้ว่าความรู้สึกของคนคนนึงมันมีความละเอียดอ่อนมาก
อือหือ
เพราะฉะนั้นในจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกออกมาเนี่ยคุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่ใช่ก็ได้หรือกึ่งใช่กึ่งไม่ใช่กึ่งใช่กึ่งไม่ใช่หมายความว่าตรงนะแต่ยังตรงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกโซนหนึ่งเลยก็คือว่าความรู้สึกของคุณมันใช่จริงๆคือคุณอาจจะผ่านกระบวนการการเรียนรู้หรือการรับรู้มาแล้วอ่าเหมือนที่ผมบอกว่ามันมีมิติที่หลากหลายอ่าถ้าเรามองเป็นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันก็จะมีแค่ใช่กับไม่ใช่ในเรื่องของการยอมรับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองมันในเชิงของความลึกซึ้งอย่างเงี้ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำได้ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณทำได้ก็คือยอมรับได้เหมือนกันนะครับความรู้สึกตรงเนี้ยบางทีคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจแล้วก็เห็นมันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณได้มาอาจจะจริงมากๆแล้วคุณเอาเพลงมา connect กับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ในโซนเนี้ยก็คือจะเป็นจริงแต่มันจะเป็นความจริงโดยที่เราต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าคุณยังต้อง explore และ confirm อะไรบางอย่างกับตัวเองนะเพื่อที่จะได้ make sure ว่าความเข้าใจของคุณคุณเข้าใจความรู้สึกตัวเองจริงๆแล้วไม่ให้เราเข้าใจแค่แบบผิวเผินแล้วสร้างกรอบว่าเราเข้าใจแล้วเพราะสุดท้ายแล้วครับการเอาเพลงเข้ามา connect ของเราก็ยังเป็นกลไกการป้องกันตัวเองแบบหนึ่ง
แล้วถ้าฟังเพลงแล้วเราไม่สามารถ connect ได้มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ต้องดูเป็นสองกรณีด้วยคือคุณอาจจะไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกับเพลงเพลงนั้นอยู่แล้วหรือว่าอาจจะถูก
อืม
disrupt จากเหตุการณ์ต่างๆแต่บางกรณีอะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถ connect กับความรู้สึกของตัวเองได้อยู่แล้วพอเขาเอาเพลงเข้าเป็นสะพานเชื่อม connect เขาอาจจะ connect ได้แต่กับคนบางกลุ่มเขาไม่ได้แค่ connect ไม่ได้อย่างเดียว แม้จะพยายามแล้วอ่ะการรับรู้ทางความรู้สึกหรือประสาทสัมผัสทางความรู้สึกหรือ sense ตรงนี้มันก็จะยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกันมันจะยังแบบรับรู้นะว่าเออมันใช่แต่ข้างในใจมันไม่รู้สึกคนที่ไม่สามารถ connect กับห้วงอารมณ์ณเวลานั้นได้ express ไม่ได้หรือเรียบเรียงมันไม่ได้ส่วนใหญ่จะต้องดึงตัวแปรเข้ามาเป็นตัวเชื่อมทำให้เรา concentrate แล้วก็ express อารมณ์นั้นออกไปได้แต่คนอีกประเภทหนึ่งเลยที่อาจจะใช้หรือไม่ใช้เลยคือคนที่มีการเก็บกดทางอารมณ์สูงคนตรงนี้ครับเขาจะแบบ disconnect แบบมากๆฟังเพลงก็จะใช้หัวใช้หัวในการคิดใช้หัวในการฟังว่าแต่งดีนะเออตรงดีนะอืมก็ใช่นะแต่ไม่รู้สึกจะเป็นมูดนี้มากกว่าครับ
ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังไม่ต้องเครียดนะคะ ก็คือหมายถึงฟังเพลงแล้วต้องพยายาม connect กับความรู้สึกหรือต้อง express ออกมาได้ถูกต้องขนาดนั้นเดี๋ยวจะเครียด แต่โอเคเอาฟังไว้เป็นความรู้เอาไว้มาปรับเพื่อแบบวันไหนอารมณ์มันอยู่ใน
ใช่ครับใช่
mood ที่แบบอยากจะ express อารมณ์ออกมาหรืออยากจะ connect ตัวเองกับเพลงเนี่ยจะได้รู้ไว้เพราะบางทีเจนเองก็เป็นเหมือนกันชอบแบบนั่งในรถเราก็แบบว่าเปิดเพลงที่ตัวเองชอบแล้วก็แบบเหมือนทำ
อา
เอ็ม วี แล้วเรียกว่าคำนั้นก็ได้ก็คือปล่อย
ครับ
joy ๆแล้วก็ค่อยๆ connect กับเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา เป็นสิ่งที่เรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามอา
อ่า ใช่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวฉันต้องฟังเพลงแล้ว connect กับมันให้ได้แล้ว express ออกมาอย่างถูกต้องก็ไม่ต้องขนาดนั้นเออแต่ว่าอีกคำถามหนึ่งสุดท้ายคุณแม็กโอเค
อา ใช่
ถ้าสมมติเรา connect แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราเศร้าไปกับมันเราอินไปกับมันแบบไม่ใช่แค่แบบอินแบบมีความสุขแล้วไม่ใช่อยู่ในปริมาณที่พอดีรู้สึกเศร้าเกินไปอะไรเงี้ยเราจะสร้างอะไรดีล่ะ
อืม
จะเรียกสร้างพลังใจอะสร้างเกราะป้องกันสร้างความรู้สึกยังไงให้มันพอดี
อาทำยังไงให้มันพอดีทีนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงจุดที่คุณเจนพยายามสื่อสารกับคุณผู้ชมว่าเออแบบไม่ต้องแบบอินหรือว่าจริงจังมากถ้าเราเรียบเรียงจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีพื้นที่ของคนกลุ่มหนึ่งที่แบบไม่ได้ connect อยู่แล้วอันนี้ก็จะเฉยๆกับคนที่เรารู้สึกแบบกึ่งจริงกึ่งไม่จริงเงี้ยผมว่าก็จะประมาณนึงแต่กับคนที่รู้สึกจริงมากๆหรือบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะว่ามันเป็นแบบที่เราพูดมาไหมแต่คุณอาจจะสัมผัสได้ว่าความรู้สึกของคุณแบบใช่มากหนักมากหน่วงมากอย่างเงี้ยครับก่อนที่เราจะจัดการอะไรอ่ะให้เราถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยการที่มันฟังเพลงแล้วความรู้สึกมันทะลักออกมาได้ขนาดนี้ข้างในใจคุณน่ะกำลังเป็นอะไรอยู่หรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีใครแบบมานั่งคุยกับคุณได้นอกจากตัวคุณเองหรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีใครสักคนหนึ่งคุยได้จริงๆให้คุณลองทดลองดูลอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
test ดูว่ามันใช่ไหมแต่จากประสบการณ์ผมอะสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะค้นพบว่าคนที่เข้ามาอยู่ใน moment เนี้ย moment ที่แบบจู่ๆมาเจอเพลงแล้วก็เหมือนรับสึนามิทางความรู้สึกซัดเข้ามาตู้มคนส่วนใหญ่จะเหมือนแบบขาดการ connect กับ relationship รอบข้างมาประมาณนึงแล้วถ้าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเขากลับไป connect อ่ะเขาก็จะบรรเทาความรู้สึกของตัวเองได้ก็ไป express ตรงนั้นได้แต่กับคนที่แบบขาดการ connect มาแล้วแล้วก็ไม่มี relationship แล้วคุณต้องค่อยๆเรียนรู้กลับมาคุยกับตัวเองซึ่งตรงนี้มันอาจจะเจอความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ตามมาอย่างมากมายวิธีหนึ่งที่ผมชอบให้เคสผมทำเลยก็คือว่าเนี่ยในเมื่อคุณเจอสึนามิจากเพลงใช่ไหมคุณลองเบรกก่อนแล้วก็เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นสื่อสารกับตัวเองคุยกับตัวเองและวิธีคุยกับตัวเองที่อาจจะ ยากลำบากนิดนึง แต่ผมมองว่ามันทำได้คือการเขียนบันทึก ผมเคยให้เคสคนหนึ่งเขียนแบบนี้เลยครับว่าใช้ดินสอด้วยนะ เงื่อนไขต้องใช้ดินสอเพื่อให้มันเกิดความฝืด และมันมีความ delay ในกล้ามเนื้อ มันจะทำให้เราอ่ะไม่ทำอะไรได้เร็วเกินไป แล้วปะติดปะต่อกับความรู้สึกในขณะที่เขียนได้ ผมบอกเขาว่าคุณลองเขียนตัวเองว่าให้ตัวคุณณตอนนี้ชื่ออะไร เขาก็บอกเขาชื่อเล่น เขาก็ใช้เขียนเป็นชื่อเขาเป็นชื่อเล่น ชื่อสมมติชื่อเล่น A ชื่อจริงอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเขียนว่า A พูดว่าแบบนี้ อภิสิทธิ์พูดว่าแบบนี้ เขาก็นั่งเขียนอย่างเงี้ยทั้งคืนเลย แล้วเขาก็นอนหลับพักผ่อนได้ตามปกติ แล้วเขากลับมาอ่าน เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนตัวเขาอะกำลังได้คุยกับตัวเขาข้างใน แต่แค่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างมาก แต่ถ้าคุณผู้ชมลองไปใช้วิธีนี้จะเห็นเลยว่ามันไม่มีความฉาบฉวยอยู่ในนี้เลยนะ คุณจะต้องรับฟังเสียงของตัวคุณก่อน แล้วก็ไปเรียบเรียงแล้วก็เขียนออกมา มันถึงจะต้องใช้ดินสอเขียนลงไป บวกกับฟังเสียงภายในอ่ะแล้วก็ค่อยๆสื่อสาร และในการสื่อสารนะครับห้วงอารมณ์ของคุณจะลงผ่านน้ำหนักมือได้ ยิ่งห้วงอารมณ์หนักอ่ะเส้นจะเข้มมาก แต่ถ้าคุณยัง disconnect หรือ connect ได้แบบเจือจาง เส้นคุณก็จะบางเกินไป เส้นเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกภาวะอารมณ์ได้ค่อนข้างดีเลย พอคุณมาดูอ่ะคุณจะเริ่มเห็น แล้วพอเราค่อยๆใช้วิธีนี้การ connect กับตัวเองมันก็จะกลับมาชัดมากขึ้น
ค่ะ อืม
นั่นหมายว่าถ้าเกิดคุณโดนสึนามิซัดมา การแก้ปัญหาหรือการรับมือไม่ใช่การหาอะไรมาสู้กับสึนามิ แต่คำถามคือทำไมคุณต้องไปยืนให้สึนามิซัดนะเพราะฉะนั้นคุณเดินออกมาจากจุดๆนั้นก่อน แล้วถ้ามันมีอะไรบางอย่างในใจ เราค่อยกลับมาคุยกับตัวเองก็ได้
อืมโอเคค่ะคุณแม็กคุณผู้ฟังลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะจดบันทึกความรู้สึกออกมาอาจจะทำให้เราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเพลงนี้มันเหมือนคลื่นซัดเราหรือว่าเหมือนสึนามิซัดเราเลยขอบคุณคุณแม็กมากๆเลยนะคะสำหรับ episode นี้พบกันใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android